โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ วอซี WarZ นะครับผม ก็จะเป็นเซิร์ฟแนวเกราะเหล็กนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เพิ่งเปิดเลยนะครับ นี่นะ ของก็จะมีเป็นแชร์กลุ่มนะครับ ผมไม่รู้ว่าแชร์กี่กลุ่มนะ แต่ว่าจะได้เป็น skin แชร์นะครับ นี่นะ skin แชร์ Facebook นะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นแรกก็จะเป็นเซต Angel Pack นะครับ นี่นะ ก็จะเป็นพวกแนว skin นะครับเกราะเหล็ก skin เซิร์ฟนี้นะครับ อ่ะสำหรับรายละเอียดมันก็คงจะมีแค่นี้แหละนะครับทุกคน ยังไงก็ลองดูเพิ่มเติมในลิงก์กลุ่มได้นะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปเนาะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับ โอเค มาครับ ล็อกกี้น้ำนอง
นี่ขนาดกลางคืนภาพยังสวยเลย
ในโพสต์มีเพื่อนในโพสต์มีในโพสต์มีเลยในโพสต์ในโพสต์
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ หนึ่ง
เยอะ
หน้าโพสต์ก็เสียป่าแล้วพี่มันก็ติด
ติดน้ำหรือเปล่า มันน้ำนอง <laughs> ล็อกกี้น้ำท่วมเฮีย
มีเหี้ยอะไรวะโก้ตับเอาไปดิทุกเม็ด
มี skin ด้วยวะ
ไอ้เซิร์ฟลื่นปะไอ้ที่ลื่นจัดเลย
ลื่นจริงเว้ย
ชอบจัดว่ะ
แม่งเซิร์ฟมันจัดเลยนะ
ลื่น
รออะไรอ่ะมันเลยมันลื่นเลยลื่นเลยลื่น
ลื่นน้ำมันนะเปล่าเด็ก
ลื่นเลยน้ำท่วมมันลื่นเลย
ๆแต่ก็สวยไปอีกแบบ มา
เออเซิร์ฟมันจัดเลยนะ 5G
เนี่ยยิงในโพสต์ได้แล้วนะ100
มาครับ
ไม่ใช่น้ำพริกเฮ้ย
แตกหนึ่ง
Multi-kill!
ในโพสอะไรเนี่ย ไฮไลท์เลยอันเนี้ยผมยิงแต่หัวเลย
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในรายการนะครับผมกินจัดนะครับในเซิร์ฟ
4 คิว
WarZ นะครับผมมีแต่ความฮามีนะครับ
ตาย
ได้
มาวะ
จัดให้ ได้เลยครับพี่ใหญ่เลย ครับ ดับไม่หมด
โอ้ย
You want a piece of me?
วู้ ฮู้
ตีครับ หาตีครับหาตีครับ
ไอ้เหี้ยแม่ง เอาเรื่องว่ะ
Come and get some!
ได้ทุกระยะว่ะเราอะ
ทำเหี้ยอะไรไม่เขียน
เอ็งก่อเหล็กแบบ
This is awesome!
เปาะกลื้อเลยนะครับ
บ้านแดง ตายแค่นั้นแหละ
ไกลๆก็ล่วงได้เอาดิ ก่อเหล็กแบบเนี้ย ระวังตัวกันไว้ให้ดีเด็กๆที่ได้ที่แชมป์ละ ไม่รู้เดินไปไหนได้เปล่าอยากเดินยิงให้ดูเหมือนกันนะครับแต่แม่งบางปื้อมาดิ
นี่
ดูดิ
อยากตายจอก
ดูความบางดิทุกคน โล่ตั้งปุ๊บ แม่งหลับคาโล่ แต่ผมให้หัวด้วยไง <laughs> 10 คิวแล้วครับ10 คิวแล้ว10 คิวแล้ว
กูหลอกอันนี้หิวกูจัดกูหลอกแค่ กระจอก
โผล่หมดสิ โหยิงติดตะแกรงเหล็ก
โคตรคีโมอ่ะตัวละร้อย
ไม่ได้นะครับ มันมีเกิด
ตายห่าแล้ว
โดนอ่ะกูบอกเลยโดนอ่ะ
นี่มีแต่ตัวฟรีไปเที่ยวนั้นไปก่อนเลย
เออ มาใกล้เราขึ้นทุกที
มึงอะไปก่อนคนแรกเลย
นี่
เจ๊
มึงดูไอ้เลิฟมัมนี่มึงอย่าไปก่อนคนแรกเนี่ยกูบ้องหูดิ
แอล
เมื่อกี้กูเข้าได้แล้วหนึ่งด้านแดงไม่เห็นให้กูเลย
ไม่นับอีก
นับดิ ไม่นับก็อ่อน
ว่าละไอ้เหี้ย อยู่กันยาวๆครับทุกคน
กูอะวัด มันเป็นเหี้ยตบลงไป
ไปหนึ่ง
มึงไอ้กระจอก
อยู่กันยาวๆครับ โดนแล้วครับ
ไปหนึ่งแค่นั้นเอง ตอนนี้กู
ได้หนึ่ง
กูละ
ได้สอง
ไม่รู้ว่าใครจะสู้กูได้เปล่า ไม่ได้คอมมึงอะเช็คอะไรอะ
ได้สาม
ไอ้
This is awesome!
This is awesome
FPS จาก200เหลือ 80 แล้วอ่ะจาก 200เหลือ 80
แรงกว่ามึงอะแรงกว่ามึงแน่นอน
ไฮไลท์
นี่ไงไม่ต้องถามไม่แสบไอ้กระจอก
ไม่ต้องถามหาถึงเวลากูมาเอง
ไม่ต้องถามหาแต่ไม้เห็นแค่นี้
มาดิ ว่าแล้วมันต้องเล่นคำคมประมาณนี้ เจ็บหนัก มาดิ เล่นแบบวาโลแรนต์ไอสัตว์
เฮ้ยอะไรมายัดอะไรกูเฮ้ยกูเอง เอากูรอดไม่ได้กูกดเลยนะ
กูเอ็มรอกูโฮเป้ารอไอสัตว์
น่าจะรอดยาก
This is awesome
หลังโก้บ้านจริง พี่เนมาคือเปล่า
เนี่ยคนไหนวะ
เดน่าจะได้โพสต์ว่าเหี้ยยิงเอายิงเอาเลยแบบ
ไม่มีหรอกพี่เดไม่มาหรอก
ไหนวะไอ้เน่เดี๋ยวกูจะยิงมันไอ้เน่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเนกูเองไอ้น้อง
ตายอีกหนึ่ง
ขอเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดี
เฮีย
ไม่เห็นคมอ่ะ
ตายหนึ่งครับ
Awesome!
This is awesome
ไอ้เหี้ยกระจอก
This is awesome
มาโซโล่คนเดียวชาร์จ
กูให้แดงหมด โอ้โห ไฮไลท์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขออนุญาตจริงนะขออนุญาต
Come and get some.
21 kill
โดนแน่ๆล่ะ
ไหนเนอยากยิงเนมีเนไหม
ไม่อยากยิงเนครับ
เขาได้เอามาเหรอพูดกันอ่ะ
เลยครับเนว่าสุดไม่อยากยิงครับ
เออไม่เอาครับ
กดไลค์ให้ด้วยครับอันนี้ก็เวอร์ละเนี่ยอันนี้ก็เวอร์แล้วครับ มาดิ ทุกสารอาทิตย์อ่ะมึงก็มาดิ
ไปกูวิ่งตามหลังมึงนะไหนรถมึงเห็นตรงนี้ไหมรถ
โพสนี้แม่งเฮี้ยนไอสัตว์
ขอดิ เอาดิ
โพสแม่งเฮี้ยนเนี่ยโพสเนี่ยผีเฮี้ยนผีเฮี้ยนเจ้าที่แรง
กูรีเฟกวัยรุ่น
โคตรบางโคตรบางเอาดิวัยรุ่นถ้าเรายิงที่ได้เราเดือดอ่ะ
ตายหนึ่ง โพสนี้แม่งเฮี้ยนไอสัตว์ไอสัตว์มาดิ
อันนี้สวนโหดจัดอ่ะ
โพสนี้แม่งเฮี้ยนจริงทุกคนดูของเลย แตกกันกระจุยไอสัตว์มาดิโพสนี้แม่งเฮี้ยน ตายโอ้โห โอ้ยมัน พลาดนิดเดียว โอเคมาครับเดินยิงกันบ้างเนาะ ที่แคมป์โพสไฮไลท์ มันดีสากกระสุน มึงสาดหนักโคตร
จับล่วงเลย
<coughs> ขอใหม่ กูว่าสาดหนักเหมือนกัน <laughs> ยิงไม่ค่อยเจอเลย เน้นแบบกาดไปก่อนยิงกาดไปก่อนชิวๆครับ เก็บเมมละ เฮียรำคาญเปลี่ยน skin ว่ะ ผมไม่เปลี่ยนนะผมคลาสสิกผมคลาสสิก
Double kill. Multi kill.
คลาสสิก triple kill อะ3 kill
กูโดนในพันเมตร
<laughs> ไม้พันเมตร <laughs> มันทำได้ครับไอ้ไม้พันเมตร เจ็บหนัก ยิงกาดจัด ยิงกาดจัดเดินบูสุด นี่แหละ
โตยังวะโตยังวะเล่นพ่อแม่นี่โตยังวะไม่เห็นหน้าว่ะ โตยัง โตยังเฮ้ย
วายวาย
เฮ้ยโตยัง
ตาย
เฮ้ยโตยัง
ตาย แม่
เฮ้ย มึงดูดิมึงไปดูไลฟ์
โอ้ย
Is that
โอ้โห แม่อันตรายเดินบูยากวาย
อย่าเพ้อเจ้อ
This is awesome!
เดินบูยากแต่เดินบูให้ครับ
ตายพี่สัตว์จะตาย
กดไลค์กด sub ให้ด้วยไฮไลท์
ดี
เดินบูแล้วได้ไฮไลท์มีอยู่จริง God damn
นี่ไงตัวเรือน
มันด่าอะไรกันขนาดนั้นวะใจเย็นหน่อยวัยรุ่นไทย
โอ้โหแม่งโคตรบัฟอ่ะแต่ละคนอ่ะ นี่ไงตายไปดิเฮ้ยบนหลังคาบนหลังคาตรง mark ตรง mark ตรง mark โอ้ยไม่มีแม่
โดตเนยิง
ตัวชื่ออะไรวะ ทีอาร์ทีอะไรนี่ปะ
เนี่ยคมเกินตอนนี้
ขอบคุณครับ หัวทุกเมช ไปอีกหนึ่งรับคู่
Get some!
รับคู่ครับ ขอบคุณมากครับ เรียกซะเราแก่เลยเราก็ยังไม่แก่นะ คนชอบเรียกเราตาเน ตาเน
This is awesome!
<laughs> ตาเนเป็นย่าตานี13 คิวแล้วเดินบูสู้สุดใจ โปรเทค โห1,000 เมตรยิงไม่ค่อยโดนว่ะ
ตายดิเหี้ยตัวเรือน
ตุ๊กตากูจะพังแล้ว
เปลี่ยนเซิร์ฟไหมเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
เฮ้ยเหี้ย
มีน้ำเนี่ย
มันมีน้ำ
This is awesome!
น้ำตานอง น้ำตากูจะนองไอสัตว์อย่า ดับฝันวัยรุ่นเดินยิง วัยรุ่นเดินยิงมันมีอยู่จริง อย่าไปดับฝัน อย่าไปดับฝันวัยรุ่นเดินยิงเขาเนี่ยวัยรุ่นเดินยิงมันมีอยู่จริงมาดิ ไอสัตว์ข้างบน
มาหาเดี่ยวหาเดี่ยวไม่ยิงนะไม่ยิงนะหาเดี่ยว
วัยรุ่นเดินจริงเกือบละ
เอ้ยมันมีตัววิ่งกูมันมีตัววิ่งกูตรงโน้นตรงโน้น
เอ๊ะบรา นี่โนแคมป์นะจ๊ะ อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ย
This is awesome!
ตำรวจมันก็วิ่งไปโพสต์
คุยอะไรกันเยอะวะเฮ้ย
ไม่ได้ ปล่อยไปไม่ได้จริงๆทุกคน
ไม่มี
ไอ้เหี้ย ไอ้ไม้พันเมตรมันก็มีอยู่จริงเหรอวะ
เปิดหน้ากลุ่มมันจะดูกลุ่มเลย
วิ่งไปนอนโซนโพสต์บ้านแอลโอเค
ไม่เดี๋ยวในโพสต์เดี๋ยวกูเคลียร์หน่อยไม่มีตะการ
This is awesome!
พันเมตรไม่มีอยู่จริงว่ะ เฮ้ย
Get some!
ไอพันเมตรครับผม
14
เฮ้ยโอ้โห มา ขอจับสไนหน่อยแมปแบบนี้
ทำเป็นมายืนแบบเฮ้ยตอนไหน
มาดิ
ขายแล้วเอาไม่ยิงกูด้วยเมื่อกี้นี้
อยากแตกครับเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเด็กๆมาดิ ตายหนึ่งเว้ย
มีสองเลย
ทุกคนตอนในแคมป์โพสมันจะเป็นไงวะ พูดเล่นนะทุกคนทำไม่ได้หรอกตายนะครับ
ทำเป็นฟอร์ม
นี่ไงทนายอยู่บ้านตัวที
ตัวที่ไหนอ่ะ
เขาบนเขาน่ะน้องพ่อ
เฮ้ย ตาย
งู
กลายเป็นน้องพ่อไปแล้วไอ้เหี้ยล่าสุด
บอกแล้ว
กลายเป็นอาไปแล้ว
จริงจริงจริง
ไหนก็ไหนไหนวะ
ตาย
เสียงมึงยังร้านเกมอยู่เลยนะเอ้ย ยาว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 
โอ้ เจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะตายตอนไหนไม่รู้
ใกล้แล้วเนี่ย
ที
ตาย
Unbelievable!
ใครจะแดงก็ดัน
location เราไม่ค่อยดีนะครับ
โอ้ยเป็นไง
แต่เดี๋ยวผมจะไปละตายก็ไม่เป็นไรแจกเด็กๆไปแจกเด็กๆไป คิดซะอย่างนี้เอามามัน แต่ว่า ได้ไฮไลท์ก่อนตาย ได้แน่นอนครับ นี่ แค่นี้ก็ ไฮไลท์แล้วไอ้เหี้ยจัดไปหลายหัวแล้วนะ นี่ไงไฮไลท์ ไอ้เหี้ยระยะไกลๆเราก็ได้อยู่ snipe อ่ะ
กว่าจะวิ่งไปถึงตัวตายมา
<laughs> ขอสาแก่ใจหน่อย ไงก็แตกเว้ยมันเคาะ แรงอยู่นะเซิร์ฟนี้มันเปราะ เองต้องใจกันหน่อยอ่ะเด็กๆอยากได้ snipe พี่
ไอ้โดนไอ้แดงไอ้เอาคะแนนก่อน
เหี้ยชิบหายละ jump shot ไม่น่าได้ อุ้ยนี่ไงโอ้โห จบ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับไปละ